ชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิบาดาวันธรรมสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิบาดาวันธรรม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิบาดาวันธรรม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัต
ถาเทวม
นุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนย
โยอัญชลีกรณิโย
อนุตตรังปุญญา
เขตังโล
กันสา ติบุรพารัสมิงพระพุทธคุณังบุรพา
รัส
มิงพระธรรมเมตังบุรพารัสมิงพระสังฆานังทุกขโรค
พยัง
วิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัน
ไร
วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวัน
ตุเต
รักขันตุสุรักขันตุอาคเนรัสมิงพระพุทธคุณัง
อาคเน
รัสมิงพระธรรมเมตังอาคเนรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยัง
วิวัน
ชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียด
จัน
ไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภัง
ภวัน
ตุเต รังขันตุสุรังขันตุทักษิณรัสมิงพระพุทธ
คุณังทัก
สินรัสมิงพระธรรมเมตังทักษิณรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศก
สัพพ
โรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเต
รัก
ขันตุสุรังขันตุหรดีรัสมิงพระพุทธคุณัง
หรดี
รัสมิงพระธรรมเมตังหรดีรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรค
สัพพภัย
สัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเต รักขันตุสุรักขันตุปัจจิมรัสมิงพระพุทธคุณัง
ปัจจิมรัส
มิงพระธรรมเมตังปัจจิมรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภ
ยัง
วิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียด
จัน
ไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเต รักขันตุสุรักขันตุพายัพรัสมิงพระพุทธคุณัง
พายัพ
รัสมิงพระธรรมเมตังพายัพรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยัง
วิวัน
ชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียด
จัน
ไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเต รักขันตุสุรักขันตุอุดรรัสมิงพระพุทธคุณังอุดร
รัสมิงพระธรรม
เมตังอุดรรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวัน
ชัย
เยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัน
ไร
วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวัน
ตุเต
รักขันตุสุรักขันตุอิสานรัสมิงพระพุทธคุณังอิสาน
รัสมิง
พระธรรมเมตังอิสานรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวัน
ชัยเย
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัย
เย
สัพพทานังสัพพลาภังภวัน
ตุเต
รักขันตุสุรักขันตุปัทวีรัสมิงพระพุทธคุณังปัทวี
รัสมิงพระธรรม
เมตังปัทวีรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยัง
วิวัน
ชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียด
จัน
ไรวิวันชัยเยสัพพทานัง
สัพพ
ลาภังภวันตุเต รักขันตุ สุรักขันตุอากาศรัศมิงพระพุทธคุณัง
อากาศ
รัศมิงพระธรรมเมตังอากาศรัศมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยัง
วิวัน
ชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียด
จันไร
วิวันชัยเย
สัพพะ
ทานังสัพพลาภังภวันตุเต
รัก
ขันตุสุรักขันตุ อันดับต่อไปขอเรียนเชิญทุกท่าน บำเพ็ญสมาธิเป็นเวลา 4 นาที I would like all of you have meditation for 4 minutes. Just close your eye, make a wish for yourself to be happy, healthy, and lucky, success in your life.
เบอร์ 5ก็ได้ใบนึง Okay, be nice, okay? And no more please. Then, if you believe that you and you be nice, not never come again.
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญทุกๆท่านแผ่เมตตา พร้อมๆกัน อหังสุขิโต โหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอหังนิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อหังอภยาปโจโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ รักษากายวาจาใจให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวงเถิดสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่
เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราโหนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อาพยาปัชชาโหนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีแต่ความ
สุขกายสุขใจ
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบ่าวดาตรีธรรมถวายบังคมใบดองพุทโธ ธัมโม สังโฆ